สี่ราศีเดอะแบกนะครับช่วงนี้แบกทุกอย่างแบกเหนื่อย แบกจนจะไม่ไหวแล้วจริงหรือเปล่าวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับว่าสี่ราศีไหนบ้าง ผมอาจารย์แบงค์นะครับผู้อยู่เบื้องหลังนักธุรกิจกว่า 10,000 รายนะครับและมีประสบการณ์ในการดูดวงกว่า 12 ปีนะครับพร้อมดูแลคุณนะฮะต้องบอกเลยว่า4ราศีนี้ช่วงนี้เหนื่อยหนักนะครับหมดกำลังใจหมดแรงนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเลยนั่นก็คือชาวราศีพฤษภที่ช่วงนี้ใกล้หมดแรงเต็มทีแล้วนะครับคนในบ้านช่วยหน่อยเถอะส่งคลิปนี้ไปให้คนในบ้านก็ได้ว่าเฮ้ยเข้าใจกันหน่อยเหนื่อยมากแล้วอย่าบั่นทอนกันเลย ราศีที่ 2 ได้แก่ชาวราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นี่เรียกว่าสู้ทุกอย่างสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อคนข้างหลังทุกอย่างแล้วนะฮะแต่ขอกำลังใจบ้างได้ไหมคำพูดดีๆได้บ้างหรือเปล่า ราศีที่3นะครับนั่นก็คือชาวราศีพิจิกพิจิกเนี่ยต้องการจากคนรักมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ดีหรือจะเป็นคู่ครองก็ดีนะฮะพูดดีๆเขาหน่อยเขาแค่ต้องการกำลังใจนะเขาไม่ได้ต้องการเงินจากคุณนะราศีสุดท้ายนะครับอันนี้น่าสงสารมากเลยนั่นคือชาวราศีกุมชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าโดดเดี่ยวไม่พอนะฮะไม่มีคนเข้าใจแถมสังคมยัง toxic อีกจริงไหมถ้าจริงก็คอมเมนต์กันหน่อยนะฮะสี่ราศีนี้ใครเจอแบบนี้คอมเมนต์ให้อาจารย์ฟังหน่อยนะจะได้รู้ว่าเหน็ดเหนื่อยไปด้วยกันผมเอาใจช่วยครับขอให้ทุกคนผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องดวงนะครับทักหาผมได้เลยผมพร้อมดูแลคุณครับ